อะไรไปดิ
ชัดเจน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี แฟนหมัดมวยทั่วประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นนัดแรกของปี 2567 นะศึกเจ้ามวยไทยเนี่ยใช่ไหม
ครับผม ครับ
แต่ว่าศึกมวยไทยพลังใหม่เนี่ยเริ่มไปแล้ว
เริ่มไปแล้ว
โอ้โหเปิดตัวอลังการมากพี่สิทธิ์ผมนั่งดูอยู่เชียงใหม่ถือว่าอลังการนะ
ครับ
เสียงแสงสี
แสงสีเสียงใช้ได้เลย
แล้วก็ไอ้เวทีนักพากย์นี่ทำใหม่มิติใหม่กันเลยดีกว่า
ครับ ไม่ที่ใหม่เลยครับ
โลโก้ก็ใหม่
ใหม่
โอ้มันน่า
ช่องก็ใหม่
มันดูแล้วก็มันน่าทำให้มันน่าติดตามนะฮะ
ช่องก็ใหม่
ช่องก็ใหม่ด้วย
ครับ
ช่องทูก็ช่อง
ช่องห้าสองช่วงสองเวลา
แล้วก็เดี๋ยววันที่8นี้ก็ไปเจอกันที่
เชียงราย
เชียงรายนะฮะใครติดตามวิสิตติดตามศึกมวยไทยพันธมิตรที่เชียงรายที่วัดครูบาเลย
วัดครูบาอริยชาติ
ครูบาริยชาติ
วัดแสงแก้วโพธิญาณ
แม่สวย
ไม่สวย
ก็จากเชียงใหม่ไปก็น่าจะมาสัก2
ครับ
ชั่วโมงให้กดไลค์กดแชร์นี่รวยอย่างเดียวนะครับศึกเจ้ามวยไทยวันนี้มีให้ลุ้นกันถึง2ช่องช่องอตกนี่4 ชั่วโมงรวดเลยนะ
ใช่
ท็อปทิว JK18 4คู่เราสวัสดีคุณสุชินด้วยไม่ทักทายนี่ต้องขออภัยอ่านไม่ทันนะเป็นร้อยกว่าคนเนี่ยนะฮะ
ท็อปนิวท็อปนิว
แล้วก็ ที่นี่จบเสร็จวันนี้เขากินเลี้ยงปีใหม่ด้วยที่อตก
อ๋ออตกอ๋ออ่านฟรี
แล้วก็ อาหารฟรีตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะฮะอาหารฟรีตั้งแต่วันตั้งแต่เที่ยงแล้วก็มวยชกประมาณ
อ๋อ
3:45 น.
อ๋อ
จนถึงทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งนะกี่ชั่วโมงล่ะคุณจิรศักดิ์
อืม 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงรู้สึกว่า6 คู่
ดูตัด7คู่มั้งมันต้องมีอะไร
7คู่ 7 คู่8 คู่มันมีทั้งหมด8 คู่
8คู่เลยอ๋อ
8 คู่เลยแต่ว่าคู่ไหนได้ชกก่อนชกหลังอาจจะมีสลับเราไม่รู้นะ
ใช่ใช่ต้องมีการปรับ
สวัสดีคุณมาโนดกองแก้วด้วยนะพิสิทธิ์และพี่เกสวัสดีคุณต้องมีสักวันนี่100 กว่าคนแล้วพิสิทธิ์
ใช่
เอาละเดี๋ยวเรากำลังจะไปนะผมก็แชร์เรียบร้อยแล้วแชร์ไปให้คนอื่นได้รับรู้ครับข้อมูลข่าวสารบรรยากาศเช้าๆน้ำหนักเช้าๆวันนี้อาจจะมีเป็นกิโลบ้างเป็นปอนด์บ้างนะ
ครับผมใช่ใช่
อาจ จะสับสนหน่อยสวัสดีคุณ สันทวัฒน์ด้วยนะที่เข้ามารับชมก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์วันนี้เล่นมวยตัวไหนก็ขอให้ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
อ่า
นะวันนี้พิสิทธิ์ไม่มี เสาร์ที่แล้วพิสิทธิ์ให้ทั้งมวยรองทั้งมวยต่อนะก็ถือว่า
ผิดตัวถูกตัว
ประสบความสำเร็จนะฮะ
ใช่
วันนี้มาดูกันใหม่วันเสาร์นู้นเป็นเสาร์ของใครของใคร ของคนดอนไหม
ไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่ ของกัน คุณต้องมีสักวันสวัสดีครับพี่เคเอาไปกันเลยดีกว่ามาดูคู่มวยก่อนคู่แรกนี่วันนี้ครับ วันนี้วันเสาร์ที่6 มกราคม 2567นะไม่ใช่66นะ67แล้วสวัสดีคุณ
นี่เรานี่แก่ไป1 ปีนะ
แปล1 ปีครับ
ตอน
คู่แรก
เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมีแต่สาวๆนัดนะ
<laughs> แต่
พอรุ่นนี้เรื่องหมอนัดอย่างเดียวแล้ว
หมอนัดอย่างเดียวครับหลายโรคหลายตอนตอนนี้ มาดูคู่แรกกันหน่อยวันนี้ครับคู่แรกนี่เปิดหัวไปได้มุตลีสองบุญมิริศครับคู่นี้เป็นปอนนะ
ไปปอนด์102 ปอนด์
102เขาเจอกับพลแสนเอกบนนท์หรือว่าหอยหวาน
หอยหวานโภชนา
ตามหนังสือนะตามเล่มนะ
ตามเล่มหอยหวานโภชนา
หอยหวานเชิญมาแต่ว่าเอกบนนท์สนับสนุนอยู่ก็ว่ากันไปบรูซลีมาเกินไป
ครับผม
1.3 ปอนด์กว่านะ
บุรีมาเกินจุดหนึ่ง
ไม่ใช่ปอนด์กว่าปอนด์8ปอนด์สอบอ่ะ
อ่า
แล้วก็กลับมาชั่งใหม่2รอบผ่านเฉลยสวัสดีคุณหม่ำด้วยฮะสวัสดีคุณต้นศักดิ์ชัยแล้วก็ พลเสนี่มา
103
103ก็ตอนนี้ก็ผ่านจากเนี้ย
ยัก
กำลังลดอยู่น่าจะผ่านแล้วน่าจะผ่านสำหรับคู่แรกอ่ะส่วนคู่ที่2เนี่ยเสือภูมิตีน้อยก็ชินหรือว่าพีเคไหม
น่าจะผ่านแล้วครับ
ไม่ใช่ ช่วงหลังนี่มาใช้ตีน้อยก็ชินก็ข้าวมันไก่ของหนุ่มบางก็ดีที่ตรงนี้แถวๆอ้อมน้อยเนี่ยคู่นี้ก็
ใช่ นมมาดี 13
43 กิโลนะเจอกับโจโจ้หรือว่าโจโฉบุมเด็กเซียน
ครับ โจ 14
44 43 43ก็44นะ
ต่อ1 กิโลนะ ต่อ 1 กิโลฟังดีๆนะ
อ่านไม่ทันต้องขออภัยนะเกือบ200คนแล้วอ่านไม่ทันต้องขออภัยได้ชื่อนะมันขึ้นเร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเน็ตดีมันไปปุ๊บปั๊บเน็ต
ครับผม
แล้วก็คู่เอกนำรายการครับหายไปนานครับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม129
เรือเพชรเจ็ดสีสอเจนโป
หรือเพชรเจ็ดสีของสวัสดิ์ออสเก่า
ครับผม
แล้วก็มาเจอกับศิลาเงินล้านนาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทหรือว่าศิลาเงินมากัสเวน
แอน ชอชนะใจ
จอชาชัย หรือว่ามากัสเวนน้อง
มากันเบนใช่
จิมมี่นะ
มันทีมจิมมี่เขา
รู้สึกว่าวันนี้มานี่ ได้ข่าวว่าเดินทางมาแล้ว
มา กันเบนมาด้วยอ๋อ
มาแล้วข่าวว่าเดินทางเมื่อวานจะมาถอดมงคลเองวันนี้
ทำคนเองเลย
เมื่อกี้
จิมมี่เล่นยาไป
เย็นเจียวยาไป
มากันเป็นเล่นยาไปจิมมี่คำหน้าเสือ
แล้วก็คู่ที่สี่เคยเจอกันมาแล้วครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพคู่นี้ กี่กิโลเมตร 44กับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้วครับที่ต่างจังหวัด
14 ครับ ใช่
รู้สึกวันนั้นพลิกไปพลิกมา
วันนี้น่าจะเหลือแค่จ่าแล้วมั้ง
เหลืออาจารย์นะนี่ก็คือ
อาจารย์ไม่เป็นพันแล้ว
โอเคครับพี่โจครับนี่ทีมงานพีเคแสนชัยกลับเรียบร้อย
ครับ
อ้าวคู่แรกบรูซลีสองบุริศพลเสนี่เรนเป็นต่อได้นอนบุรี
บุรีน่าเถื่อแข็งโป๊กเดี๋ยวนี้
นะสองบุริศนะ
สองบุรีแข็งโป๊ก
แต่ว่าซ้อมสองบุริศหรือเปล่าผมไม่รู้นะซ้อมผมไม่ริศนะ
สองบุรี ครับ
ยืนยันนะนี่วิทย์ยืนยันใกล้ยืนยันที่เขาว่าฝากซ้อม
ยืนยันเลย ยืนยัน ไม่สองบุรี
สองบุริศนะ
ครับ
อันนี้น่าจะมวยเข่าวะมวยเข่ามวยฝีมือเปิดเกม
มวยก็มีทุกอย่าง
ส่วนไอ้เจ้าพลเสนี่เป็นสไตล์ไงเห็นไหมครับว่ามวยแข้งซ้าย
มวยฝีมือ
ครับ คู่นี้พิสิทธิ์มองไงสวัสดีคุณสุภศักดิ์ด้วยอ่ะคู่นี้พิสิทธิ์คู่แรกนี่
ผู้แรกเนี่ย
เรทนี่เป็นต่อได้น้อยรุ่นนี้เป็นต่ออย่างน้อยมี3-2ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
5-4 ครับ
5-4เรทเปิดผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
คู่นี้พิสิทธิ์มุมมองพิสิทธิ์เป็นไงบ้าง
ผม ยังชอบที่บุรี
บุตรีมันมีดีอย่างไงมัน
ครับ มันแข็งแรงแล้วตอนหลังมันเหนียว
มียังไง เหนียวนะ
เหนียว
ส่วนพลเสนี่ก็ถือว่า
ฝีมือ
แต่ว่าซ้อมอยู่กับหอยหวานเนี่ยสิเรี่ยวแรงยังมีไหม
เรี่ยวแรงมันจะน้อยไปหน่อยนะ
<laughs> แต่วันนี้ว่าเช้าได้หอยหวานมาดูตัวเองเลยนะ
หอยหวานนานๆเข้าลงลำบาก
ซ้อมโคราชนะ
สองโคราช
อาจจะเรี่ยวแรงไม่ดี
มันกินหอยเรี่ยวแรงน้อย
เพราะว่านักมวยซ้อมที่ลูกพี่อยู่ที่หนึ่งอาจจะเรี่ยวแรงหมดนะ
ลูกพี่เขย่า
ลูกพี่เป็นเจ้าราศีดีคุณนี่เลยวิสิตมองว่าบุตรีสอบุริศน่าจะดูดีกว่าไอ้เจ้าพลเซน
บุญเลยดี ครับผม ดีกว่า ดีกว่าดีกว่า
คู่แรกนะ
ครับ
นี่คือวิสิตออยบุตรีสำหรับคู่แรกนะครับออกมวยต่อนะครับทีนี้มาดูคู่สองในเสือภูมิตีน้อยกระชินกับโจโฉนี่แม่เอ้ยคู่นี้เคยปะทะมาแล้ว
ใช่
รู้สึกว่าไอ้โจโจ้ชนะมา
ชนะ
นี่นานแล้วนี่
นานเกินแล้ว
แต่วันนี้เสือภูมิมันใหญ่นะพี่สิทธิ์
ย่อย
เมื่อเช้าเสือภูมิลดไป 1.8 ได้ผ่านแล้วมั้ง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แต่ว่าไอ้โจโฉนี่ก็ผ่านตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นๆเลยนะ
ผัดต้น
โจไอเสือภูมินี่ประเภทเป็นไงเข่า
เข่าเหนียวนุ่ม
สูงยาว
สูงยาว
ส่วนไอโจโจ้นี่ก็เข่าในก็เหนียวกันนะ
แข็งแรง
ล็อกไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าล็อกปุ๊บเมื่อไหร่นี่เอาเป็นเรื่อง
เสร็จ
แต่ความเป็นยงมันยาวเดโจไอเสือภูมิได้เปรียบ
ไอ้เสือภูมิได้ความสูง
แต่ว่าโจโจ้นี่กระดูกมวยผมว่าพอๆกันนะ
ครับ คือหน้าเสืออะไรทุกอย่างพอๆกันหมด
พอๆกันนะ
ครับ
พิสิทธิ์มองไงคู่นี้อ่ะคู่ที่สองเนี่ย
คู่นี้ผมยังชอบไปที่เสือภูมินะ
สวัสดีคุณปัจจุบันนะครับ คือยาวกว่าได้เปรียบกว่า
ใช่
ถ้าไม่ให้โจโจ้รัดคอนี่ผมว่า ขึ้นคอได้น่าจะเข้าวินแต่วันนี้น่าเสือบรรยากาศเสือภูมิน่าจะดูดีแต่ว่าเอาตาโจโจ้ก็บูมเซียนมันไอ้บูมก็มาที่มุมเหมือนกันวันนี้เตะ
ข้าวิน เข้าใจ แต่วันนี้ไอ้เสือภูมิก็กินข้าวมันไก่100 ห่อ
อ๋ออาจจะเข้าไปคุณอารีบอกว่าเสือภูมิ 7-4 นะฮะก็ต่อที่ร้องอ่ะก็แล้วแต่ว่าต่อก่อนยังไงออกตัวบางทุนได้แน่นอนนะอ้าวพี่เตยังชอบเสือภูมินะคู่ที่สองเอามาดูคู่เอกในรายการเนี่ยคู่นี้ก็หายไปนานนะไอ้เจ้าฉัตรชัยพีเคเจอกับศิลาเงินนี่เป็นไง
ได้บางทุนได้ ใช่
รูปร่างเนื้อตัวพระเจ้าฉัตรชัยดูอาจจะมาฉุหน่อย
ใช่
แต่ว่ามันไปทำร่างกายอยู่ต่างจังหวัดกี่ไฟต์สองไฟต์นะ
ซองไว้
สองไฟต์ก็น่าจะร่างกายเข้าที่บ้างวันนี้129ว่าเช้าไม่ได้มาสอบมาถึงวิ่งเลยผมว่าน่าจะเกินปอนด์กว่า
บอลนิดๆใช่
แล้วก็กลับไปชั่งเหลือ 0.2 แล้วก็
แล้วก็ไป รถอีกทีแล้วก็ผ่านจะหลุย
ศิลาเงินนี่มา 128.8 ศิลาเงินก็ชกอยู่มา127
ใช่ 127 28
แต่วันนี้ก็ถือว่า
แต่วันนี้ถือว่าชกรางวัล
ปล่อยเวทขึ้นมาหน่อย
ปล่อยมันนิดนึง
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหา
มุมมองวิธีฉัตรชัยนี่มาเพศฝีมือ
ฝีมือ
ศิลาเงินได้ข่าวว่าขยันมาก
ขยัน
ขยันได้ข่าวว่าวิกกี้สอบถามหัวหน้าค่ายก็บอกว่าสอนขยัน
รถต่อยทุกไว้เนี่ย อัดฉีดทีมจิมมี่อัดฉีดทุกไว้
แล้วขยันซ้อมให้มันขยันซ้อมมากขยันซ้อมเหลือเกินขยันซ้อมจริงๆนะแต่ว่าเช้าเนื้อตัวแวววับเลยพี่
ใช่ เพราะมันมีอัดฉีดทุกไว้เนี่ย
เนื้อตัวดีกว่า
โอ้
ถ้ามุมมองสายตาผมนะเมื่อเช้าเนื้อตัวของไอ้เจ้าไอ้ศิลาเงินดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
ฉัตรชัยนี่สวัสดีคุณยุทธนะสวัสดีคุณกฤษนะพิสิทธิ์เข้าใครกูนี้
ดีกว่า ผมชอบศิลาเงินชอบมวยรอง
สวัสดีคุณสราวุธเมียมากจากเชียงใหม่เข้ามาและคุณพงษ์อมรแล้วก็คนอื่นหลายคนที่เข้ามาจบลมเนี่ยฉัตรชัย19นะเสือภูมิ74 นะ
รองไป รองจัดใจไป
รองฉัตรชัยนะ
รองศิลาเงินไป
รองศิลาเงินนะ
รองไป
วันนี้หน้ารองตัวนี้
หน้ารอง
เรทไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
รองศิลาเงินถือว่า
รองศิลาวันนี้มาคัดเบนมั่ง จิมมี่มั่งศาสตร์
น่าจะดูดีกว่า
ดูดีกว่า
ออกไปที่ศิลาเงินวันนี้ตัวเงินถึงแน่นอน
ใช่ ถึงแน่นอนชัดเจน
อ่ะมาดูคู่ไฮไลท์คู่ที่สี่ทุกเสาร์มันจะมีปัญหามันจะมีไฮไลท์มันจะมีตลอด
ทุกตลอดตลอดตลอด
ดินร้อยเกาะมาแล้วนี่
ตลอด
<laughs> ดินร้อยเกาะเขาเพิ่งตื่น
มันไม่นอนเลย
ไม่นอน คู่นี้เพชรมรกตเคยแพ้พันเอกมาแต่ว่าน้องพันนั้น
ไปพลิกมานะ
ชกสนุกแต่คู่นี้วันนี้ก็เท่าไหร่
CFC
144ก็เพชรมรกตว่าช่างมาเกินไป .8 ส่วนไอ้พันเอกนี่มาพอดีนี่
ใช่ พอดีเปียบเลย
พอดีเป๊ะเลยนะ
ครับ
คู่นี้เคยชกมาแล้วรูปร่างเนื้อตัวนี่พันเอกจะยาวกว่าเพชรมรกตนะไม่ผิด
ใช่
นิดหนึ่งนะ แต่ว่าการชกมวยของอาวุธมวยไทยน่าจะพอๆกันไหม
ทันกัน
ทันกันนะ เพชรมรกตนี่น่าจะประเภทเปิดเกมเตะขาต่อย
ฝีมือมีทุกอย่างนะ
มีทุกอย่าง
ชกแล้วน่ารักมากเด็กนี่น่ารักน่ารัก
แล้วก็ สูงเหมือนกันนะ
สูงเหมือนกัน
พันเอกก็สูงเหมือนกัน
ใช่
พวกคู่นี้น่าจะสนุกนะ
ตัวนี้แพ้มันพลิกกันมาที่ต่างจังหวัด
ได้ข่าวว่าโดนหมัดพันเอกโดนหมัด
มันแพ้มาที่ต่างจังหวัด
แต่ว่านี่มาชกที่อ้อมน้อยนี่มีการชั่งน้ำหนักได้ข่าวว่าชกต่างจังหวัดปล่อยไปชกกันนะ
ใช่ ใช่ ใช่
สวัสดีคุณสมคิดสวัสดีคุณวิราบขาวด้วยนะที่เข้ามารับชมนะก็ถ้าไม่ทักทายใครต้องขออภัยบางที
ครับ
เน็ตมันดีมันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้200กว่าท่านที่เข้ามารับชมนะอ้าวคู่ที่สี่พิสิทธิ์มุมมองของพิสิทธิ์
ผมมองมาที่เพชรมรกต
น่าจะไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนแน่ไม่ต้องหน้า
เพราะว่ามันเป็นมวยเปิดเกม
ไม่ต้องหน้าไปก่อนไปก่อนแน่นอน
เดิน เด็กคนนี้มันเอามันเนื้อตัวมันดีเมื่อเช้านะ
น่ารักมากมันชกน่ารัก
ตอนให้สัมภาษณ์มาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะนี่สวัสดีคุณเทพสวัสดีคุณสมชาย
มันต่อยแล้วน่ารักมาก
อ่ะสี่คู่วันนี้เรทไม่แพงเลย
ไม่แพง
เต็มที่ก็
ครับ
7-4ไม่มี 3-1 เหมือนมวยไทยพันธมิตรสมัยก่อนนะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ ตอนนี้จบไปนะ
เลทนี่เป็นการคาดการณ์
ตอนนี้เบียดนะ
เบียด
ตอนนี้มวยไทยพันธมิตร 3-4-1 ไม่มีแล้ว
มวยจะไปอย่าต่อที่ทัวนะพลิกทุกวันนะ
ไม่มี ไม่มีตังใจนะสวัสดีคุณต๊อกบางคนรมนี่เสือภูมิพันเอกเขาชอบอ่ะคู่แรกมีสิทธิ์ออกไปที่ บุตรี
บุญลี
บุตรีเป็นมวยต่อนะฮะ4-3-2ก็ต่อไปก่อนสวัสดีคุณคันชิตคู่ที่สองนี่ออกเสือภูมิ
ครับ เสือภูมิ
นะคู่เอกนี่ออกรองศิลาเงิน
ศิลาเอิญ
นี่ต่อสองตัว ออกรองศิลาเงินถือว่าเป็นมวยรองที่ชอบเลยนะ
แล้วก็ออกรองเพชรมรกต
ออกรองเพชรมรกตนะเพราะว่าเจ้าพันเอกน่าจะเป็นต่อวัน19นะนี่สวัสดีคุณเหนือสุดแดนสยามพันเอกนี้เขาออกไหมนี่ก็เลยสวัสดีคุณสำลีสวัสดีครับก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาให้บรรยากาศเช้าๆช่วงดูบรรยากาศชั่งน้ำหนักแล้วก็มาบอกน้ำหนักกันเพราะว่าบางคนเนี่ยเพราะว่าผมบอกเลยว่าไม่มีช่องไหนมาไลฟ์นะ
เพชรมรกต ใช่ไม่มี
ไม่มีมีผมช่องเดียวนะ
มีเคประเด็นคนเดียว
กับอาวุธของไอ้มวยหัววุธที่มา
ครับ
มาเกาะติดตาชั่งคุณได้ข้อมูลตอนเช้าคุณเอาไปจิ้มเอาอะไรแล้วแต่
ไปพิจารณาก่อนพิจารณาก่อน
แล้วก็ข้อขอแค่ว่ามากดติดตามพอนะเพราะว่ามวยรักมวยชอบพี่สิทธิ์ให้เป็นทัศนะ
ครับผม
ผิดพลาดถูกมั่งผิดมั่ง
ผิดมั่งถูกมั่งธรรมดา
ก็เล่นมวยอย่าลืมออกตัวอย่างเดียว
ออกตัวอย่างเดียว
ถ้าไม่ออกตัวอยู่ไหน วัดก็จะไม่มีให้อยู่แล้วพระก็ไม่ให้อยู่อ่ะคู่แรก3-4ตัวของพิสิทธิ์บุตรีเสือภูมิ
วัด ทีละ
รองศิลาเงินเป็นทีเด็ดวันนี้แล้วก็
รองเพชรมรกต
รองให้มรกต3ตัวเป็นไงพิสิทธิ์
สามตัววันนี้บุญลี
สวัสดีอาจารย์กอบนะครับ
เสือภูมิ
เสือภูมิ
ศิลาเอิญ
ศิลาเงินนะนี่3ตัวนะ 2ตัวพิสิทธิ์เป็นไง2ตัว
สามตัว สองตัวศิลาเอิญกับบุญลี
บุตรีกับศิลาเงิน2ตัวนะ2 ตัวถ้าตัวเดียวผมอ่านใจพิสิทธิ์ออกเลยศิลาเงินตัวเดียวไหม
ครับผม ศิลาเอิญ
นี่คือถือว่าเป็นตัวรองในทีเด็ดในรายการวันนี้ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ก็ศึกเจ้ามวยไทยจบไปต่อของซอเองานเลี้ยงที่กินเลี้ยงปีใหม่ที่อตก.
กินเลี้ยงปีใหม่ ครับ
ตั้งแต่เที่ยงนะมีแจกทอง1 บาท2 บาทด้วยไปร่วมก็ได้
แล้วก็ถ่ายทอด4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงของท็อปนิวเนี่ยพรุ่งนี้ศึกแจกทองเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเอาข่าวไปลงเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ถ้าผมมีเวลาผมก็จะไปร่วมอาจจะไป
ครับ ไปร่วมกันหน่อย
อัดคลิปอัดไลฟ์สดบรรยากาศให้
ครับ ครับ
ทางซอเอเขาหน่อย
แล้วก็วันจันทร์พบที่เชียงราย
อ่ะ เชียงรายอย่าลืมไปหา
วัดแสงแก้วโพธิญาณ
ไปหาที่แม่สวยครับไปหาพี่สิทธิ์ได้
ถ่ายทอดต้องทู24แล้วก็ช่อง5
ใครไปไม่ถูกว่ากดติดตามทางเพจกลุ่มพลังใหม่มันมีข้อมูลอยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนชกตรงไหนเรียบร้อยประกาศทุกวันติดตามข่าวสารกับเพจมวยไทยพลังใหม่แล้วก็เพจของผมติดตามอย่าลืมไลค์ทุกศึกทุกเช้าตู่วันนี้เฮงๆรวยกับศึกเจ้ามวยไทย
ทางไป ครับ ครับ ครับผม
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ